สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NGG Analysis ประจำวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ก็มาอัปเดตภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าผลกระทบตอนนี้เนี่ยทั้งโลกเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ภาพรวมในตอนนี้จะเห็นว่ายิวทั่วโลกเนี่ยปรับตัวลงทางฝั่งของยุโรปเอยนะครับ ทางฝั่งของเอเชียเอง หรือแม้แต่ทางฝั่งของอเมริกาเองนะครับ ก็ปรับตัวลง ซึ่งผลกระทบทั้งหมดเนี่ยเกิดจาก Fed ส่งสัญญาณลดการอัดฉีดเงินเข้าระบบ หรือว่าส่งสัญญาณการทำ taper ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ประเด็นวันนี้นะครับที่ผมจะพูดก็จะมีในเรื่องของ Bond Yield Dollar Index Fed ส่งสัญญาณการทำ taper นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยที่ Fed มีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25% เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดแล้วก็ลง detail กันนะครับ ว่าแต่ละประเด็นเนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงกับราคาทองคำจะเห็นว่า bond yield เนี่ยมีการปรับตัวลงมาตั้งแต่ session ของเอเชียเลยนะครับ ยิวของญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เกาหลี แล้วก็จีนเนี่ยปรับตัวลง แล้วก็มาดูในฝั่งของยุโรปเองหลาย ๆ ประเทศก็เริ่มเทขายบอลเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ bond yield เนี่ยก็ปรับตัวลงต่อเนื่อง ในฝั่งอเมริกาเองก็เทขายบอลเหมือนกันนะครับ ทุกประเทศนะครับเทขายบอลก่อนที่ Fed จะมีการประกาศ ทุกคนจับตามองถึงท่าทีของ Fed ที่ส่งสัญญาณการลดวงเงินหรือว่า taper ในเดือนนี้นะครับ ตอนเวลาตี 1นะครับ คืนวันนี้เดี๋ยวมาดูรายงาน อันนี้เป็นรายงานจาก Goldman Sachs ซึ่งเขาทำการคาดการณ์ที่ Fed จะทำ taper หรือว่าการที่ Fed ลดการอัดฉีดเงินเข้าระบบ Fed จะเริ่มส่งสัญญาณในการทำ taper เนี่ยเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คือเดือนนี้นะครับ จะเริ่มลดวงเงิน 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปจนถึงเดือนมิถุนายน จนกว่าจะถึงการประชุม FOMC ปี 2022 แต่ Fed เนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มาดูรายงานของบูมเบิร์กนะครับ Dot Plot หลังจากที่คณะกรรมการ Fed ของแต่ละสาขาเนี่ยมีความเห็นเรื่องการปรับดอกเบี้ยนะครับ จาก Dot Plot เนี่ยอันนี้นะครับจะเห็นว่า Fed อย่าง hawkish นะครับสายเหี่ยวจะมีเจมส์บอลลาร์ดนะครับแอสเตอร์แล้วก็โรเบิร์ตเคปแลนด์เนี่ยที่เขาพยายามคะยั้นคะยอเรื่องที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย 3 คนนี้นะครับต้องการให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็น 0.75% มี 3 เสียงไม่ออกเสียง 1 คน อีก 6 คนนะครับต้องการที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.5% โดยมี 3 คนโหวตไม่ออกเสียง และมีมติเอกฉันท์นะครับที่คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% 9 เสียง ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับที่ Fed จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% เหมือนเดิม ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับการปรับขึ้นดอกเบี้ยเอง ก็เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์ผลกระทบจากประเด็นที่เกิดขึ้นว่าจะส่งผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ประเด็นแรกสัญญาณการทำ taper ของ Fed เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนไม่มีการเปลี่ยนแปลง หมายความว่ายังไง หมายความว่า Fed มีท่าทีที่ชัดเจนแล้วว่า Fed จะทำการ taper หรือทำการลดการอัดฉีดเงินเข้าระบบ มาดูผลกระทบที่ Fed ทำ taper ในปี 2014 Fed เริ่มโปรแกรมทำ taper ปี 2014 ถึง 2015 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2014 จนถึง 1 มกราคมปี 2015 ท่าทีของตลาดเนี่ยจะส่งสัญญาณที่ค่อนข้างแตกต่าง ผลกระทบจะมีอะไรบ้าง ก็เริ่มด้วยผลกระทบแรกเลยก็คือ Dollar Index พุ่งทะยานฟ้านะครับ จาก 80.11 ไป 98.38 ก็แข็งค่าสุดตั้งแต่เดือนมกรา 2014 ถึงมกรา 2015 ทางตลาดหุ้นสหรัฐ S&P ก็ปรับตัวลง 10% ซึ่งเป็น Big Correction ที่ลงมาพักฐานครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับที่เกิดขึ้น แล้วคำถามคือแล้วราคาทองคำจะมีผลยังไงบ้าง จากผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก Dollar Index ปรับตัวสูงขึ้น bond yield นะครับปรับตัวลง แล้วก็ทางฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลง มาดูกราฟย้อนหลังกันที่ Fed ส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ทำ taper ในปี 2014 แล้วก็ 2018 การปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่ในปี 1980 จะเห็นได้ว่าผลกระทบคือราคาทองคำปรับตัวลงทั้ง 3 รอบเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 1980 ที่ Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ย ราคาทองคำก็ปรับตัวลง เราดูจากกราฟสีน้ำเงินคือ bond yield แล้วก็กราฟสีเทาคือราคาทองคำ ราคา bond yield เนี่ยปรับตัวลงจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ราคาทองคำเองก็ปรับตัวลงเช่นกัน ในปี 2014 นะครับ Fed เริ่มทำ taper นะครับ ลดการอัดฉีดเงินเข้าระบบ สิ่งที่ตามมาคือ ถ้าดูจากกราฟจะเห็นว่าราคาทองคำค่อยๆ ปรับตัวลง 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 ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ bond yield เองก็ปรับตัวลงเช่นกัน เหมือนปี 2018 ที่ Fed ก็ส่งสัญญาณ taper นะครับ แต่ว่าเป็น taper ขนาดเล็กก็ส่งสัญญาณให้ราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะครับ bond yield ปรับตัวลง ถ้าดูตามกลไกก็ดูย้อนแย้งกันนิดนึง เพราะว่าตามหลักกลไกเนี่ย bond yield กับราคาทองคำอ่ะจะเคลื่อนที่สวนทางกัน bond yield ปรับตัวสูงขึ้น ราคาทองคำร่วงลง แต่ว่าพออยู่ในช่วงสถานการณ์ที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย หรือว่า Fed ลดวงเงินกลายเป็น Bond yield เนี่ยก็ปรับตัวลง แล้วก็ราคาทองคำก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์หลายๆคน หรือว่าแม้แต่นักลงทุนหลายๆคนก็มีความคาใจถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าทำไมผลจากการที่ Fed ปรับลดวงเงิน หรือว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยมีผลยังไง แล้วก็ทำไมดอลลาร์ถึงกลายเป็นแข็งค่าเพิ่มมากขึ้น มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่ว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะมาจากข้อผูกมัดระหว่างนโยบายทางการเงินที่ Fed วางนโยบายเอาไว้ ก็อาจจะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ Fed ส่งสัญญาณลดวงเงิน หรือว่าการทำ taper ประเด็นที่ 2 ก็คือ Dot Plot นะครับ มีมติเอกฉันท์ที่คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมคือ 0.25% ถ้าดูจากผลกระทบที่ตามมาเวลาการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ทองคำเนี่ยจะชอบเงินเฟ้อแต่ไม่ชอบดอกเบี้ย ถ้า Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ย สมมุติว่า Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็น 0.5 หรือ 0.75% นะผลกระทบที่ตามมาก็คือ ราคาทองคำก็จะปรับตัวลงเพิ่มมากขึ้น แต่ในรอบนี้เนี่ย Fed มีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นแรงหรือว่าผลกระทบที่จะมาไดให้ราคาทองคำลงต่อเนี่ยอาจจะมีน้อยลง แต่ถามว่าราคาทองคำยังลงได้อยู่ไหม ยังลงได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้มี Impact แรงเท่าถ้า Fed ส่งสัญญาณทำ taper ด้วยแล้วขึ้นดอกเบี้ยด้วย ถ้ามีทั้ง 2 ปัจจัยนี้ควบคู่กันไปเนี่ยผมมองว่าสัญญาณที่ราคาทองคำปรับตัวลงเยอะมากก็มีผลมากกว่าสำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการที่จะซื้อทองคำนะครับรอแนะนำให้ผ่านตอนตี 1ไปก่อน เพราะว่าตอนตี 1เนี่ยผลกระทบกับราคาทองคำค่อนข้างมากในเรื่องของการลดการอัดฉีดเงินเข้าระบบเอง หรือแม้แต่ dollar index นะครับที่อาจจะปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับการเตรียมตัวนะครับ prep การเตรียมตัวเนี่ยตอนตี 1สำหรับเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนที่อยากจะเล่นประเด็นนี้นะครับ อยากจะเอาประเด็นนี้มาเทรดนะครับ ก็รอดู 3 ปัจจัยอย่างแรกเลยก็คือ dollar index เนี่ย price ขึ้นไปแล้วหรือยัง ถ้า dollar index ไปเรียบร้อยแล้วขึ้นไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยรอดูอย่างที่ 2 ก็คือ bond yield เป็นยังไง ถ้า bond yield ร่วงลงมาเมื่อไหร่ นั่นแหละสัญญาณว่าอีกสักแป๊บหนึ่งราคาทองคำยังไงก็ลงจากกลไกที่เกิดขึ้นที่ผมอ้างอิงจากปี 2014 นะครับที่เกิดขึ้น ดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น bond yield ร่วงลงมา หลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวลงเช่นกัน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับตอนตี 1:30ที่ Fed จะพูดภาพรวมที่เกิดขึ้นของ macro นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างในสหรัฐ อ้างอิงจากเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ ตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ตัวเลข GDP นะครับ คิดว่า 3 อันนี้อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เซอร์ไพรส์หรือว่าไป trigger นะครับให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาส flip ปรับตัวขึ้นไปสูงขึ้น หรือ อาจจะส่งสัญญาณลงต่อ ถ้าหากตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งใน 3 ตัวนี้ส่งสัญญาณที่ดี อาจจะส่งผลให้trigger ให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงต่อ ต้องรอติดตามตอนตี 1 ครึ่งว่าประเด็นไหนที่มีเซอร์ไพรส์หรือว่าตัวเลขไหนที่อาจจะส่งผลดีกับทางของสหรัฐ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมแล้วก็การเตรียมตัวที่เกิดขึ้นในคืนนี้นะครับว่าควรจะเล่นยังไง ประเด็นที่จะเกิดขึ้นคืนนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่ อยากให้นักลงทุนเตรียมตัว ดูเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ มันจะมีไม่กี่ประเด็นที่เกิดขึ้นเลย ก็คือ Dollar Index ตัว bond yield เอง ส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะร่วงไปเลย S&P เองดาวโจนส์เอง ก็รอดูว่าจะมีโอกาสเหมือนปี 2014 หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นได้แค่taper เล็กๆ เหมือนปี 2018 รอติดตามตอนตี 1คืนนี้นะครับ แต่เอฟเฟกค่อนข้างรุนแรง อยากให้ระมัดระวังในการซื้อขายนิดนึงนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่าน มาดูในฝั่งของ Dollar Index กันบ้างนะครับ Dollar Index ก็ยังคงทรงๆนะครับ รอการประชุมคืนนี้ตอนตี 1นะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ เหมือนกับปี 2014 นะครับ การส่งสัญญาณเหมือนปี 2014 เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแนวโน้มที่ Dollar Index เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นมากๆเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าอิงจาก reference ที่เกิดขึ้นปี 2014 เพราะว่า Fed จะลดวงเงินเนี่ยตั้งแต่เดือนนี้นะครับจนไปถึงเดือน มิถุนายนปี 2022 จนกว่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเริ่มหยุดยุติการทำโปรแกรม QE Taper หรือเปล่า การที่ Fed นะครับส่งสัญญาณลดวงเงินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ใช้ reference ตรงนั้นนะมาอิงว่ามีโอกาสที่ดอลลาร์อาจจะแข็งค่านะครับ แล้วก็ราคาทองมีโอกาสปรับตัวลงนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2014 ก็รอดูว่าถ้าปัจจัยที่เกิดขึ้นหรือประเด็นที่เกิดขึ้นในคืนนี้เนี่ยส่งผลให้ราคาดอลลาร์นะครับ price in ขึ้นไปเลย ดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น สิ่งที่ตามมาคือราคาทองคำเนี่ยส่งสัญญาณ bearish ชัดเจนเลยสำหรับฝั่ง Dollar Index นะครับ ผมมองแนวต้านไว้ตรง 94.58 นะครับ ถ้าดอลลาร์เนี่ยหลุด 58 ขึ้นไปเนี่ยสัญญาณก็ไปต่อได้ค่อนข้างเยอะ จากประเด็นเรื่องของ taper ที่อาจจะส่งสัญญาณให้ดอลลาร์แข็งค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับ รอดูแถวแถวโซนนี้นะครับ 33.48 ถ้าบาททะลุ 3348 ไปนะครับ สัญญาณอาจจะกลับไปอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้น ต้องรอดูว่าดอลลาร์ price ไปเยอะไหม ถ้าดอลลาร์ขึ้นเยอะมีโอกาสที่บาทเองก็อาจจะกลับไปอ่อนค่าเยอะเหมือนกัน รอติดตามแนวต้านแรกที่ดูไว้คือ 48 นะครับ ยืน 48 ได้นะครับ ไปอีกทีนึงเลยคือ 34 นะครับที่ดูไว้ ถ้ากลไกของ taper เหมือนกับปี 2014 จริง ก็มีโอกาสที่บาทจะกลับขึ้นไปนะครับ ตรงโซนนี้ 34 รอติดตามค่าเงินบาท มาดูในฝั่งของกองทุน SPDR นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงถือครองสุทธิเท่าเดิม 979.52 ตันนะครับ มาอัปเดตในฝั่งของ COMEX นะครับ สัญญาทองคำฟิวเจอร์กัน ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยกลับขึ้นไปในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาเนี่ยราคาทองคำก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ราคาเนี่ยมาทำ new high ที่ 1795 แล้วก็เริ่มย่อตัวลง ในมุมของผมเนี่ยคือตอนนี้ในเรื่องของ taper ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวใหญ่สำหรับนักลงทุนที่จะเล่นหน้า buy ในช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำว่ารอให้มีการประกาศตัวเลขเสร็จก่อน หรือว่ารอเป็นพรุ่งนี้นะครับ ใครที่มี position buy อยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทยอยปิดไปบางส่วน เพราะว่าผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ หรือว่าประเด็นที่เกิดขึ้นในคืนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบกับราคาทองคำราคาทองคำเนี่ยถ้าตามกลไกก็อาจจะปรับตัวลงได้เยอะนะครับ อยากให้นักลงทุนที่มี position ลองปรับพอร์ตโดยการลดไซส์หรือว่าปิด position ที่เป็นกำไรบางส่วนนะครับออกไปก่อน อันนี้จะเป็นแนวทางหรือว่ามุมมองสำหรับผมนะครับสำหรับGold Future นะครับ มาดูข่าวกันบ้างนะครับ ข่าวไฮไลท์นะครับ ตอนตี 1 Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็เหมือนเดิมน่าจะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่เท่าเดิมนะครับ หลังจากที่กรรมการ Fed หลาย ๆ สาขานะครับเขาก็ออกมา consensus เรียบร้อยว่าโอเค มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% เพราะฉะนั้นเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็เหมือนเดิม แต่เรื่องที่กังวลก็คือเรื่องของการลดการอัดฉีดเงินเข้าระบบที่ Fed จะตัดสินใจในการทำ taper ตอนตี 1ส่วนตอนตี 1:30ก็เป็นภาพรวมที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถึงเรื่องเงินเฟ้อเอง ตัวเลข GDP เอง หรือแม้แต่ตัวเลขของการจ้างงานว่าดีหรือไม่ดียังไง อาจจะมีเซอร์ไพรส์ตอนตี 1:30สำหรับเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนที่เล่นสายข่าวรอติดตาม มาดูในฝั่งของราคาทองคำ Gold Spot กันบ้างสำหรับราคาทองคำ Gold Spot เนี่ยผมมองแนวรับเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับแรก แล้วก็แนวรับที่ 2 คือ 1728 แถวแถวโซนนี้เลย วันนี้นะครับสำหรับราคาเนี่ยหรือว่า movement นะครับของราคาทองคำเนี่ยผมมองว่าน่าจะยังคง sideway ไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ จนกว่าจะถึงตี 1สำหรับนักลงทุนที่เล่นวันนี้นะครับ แนะนำให้เล่นแบบสั้น sideway รอย่อซื้อแถวแถวโซน 17 low เดิม 1770 เข้าซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไป take profit ตรงที่ราคา breakout นะครับ ตรงโซน 1782 แล้วก็ 1795 สำหรับนักลงทุนที่มีสถานะนะครับ สถานะซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิดทำกำไรบางส่วนไปก่อน ไม่แนะนำให้ถือ position จนถึงตอนตี 1เพราะว่าวันนี้มีข่าวใหญ่ ไม่อยากให้ถือ position จนถึงตอนตี 1แนะนำให้ปิด position บางส่วนไปก่อน stop loss นะครับ สั้นๆนะครับ 1765 stop loss ไว้แถวแถวโซนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับวันนี้นะครับ เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับ จนกว่าจะผ่านตอนตี 1ไปนะครับสำหรับเทรดเดอร์สายอีเวนต์นะครับ รอดู Dollar Index นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ bond yield ที่ผมบอกไปนะครับ ถ้า bond yield price นะครับร่วงลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ Dollar Index แข็งค่า โอเค สัญญาณอย่างนี้คือสามารถ follow ได้นะครับ follow short selling ได้สำหรับเทรดเดอร์สาย macro นะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปดูในฝั่งของราคา 965 แล้วก็ 99 นะครับมาดูในฝั่งของราคา 965 กันก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเป็นในฝั่ง session ของยุโรปนะครับ แล้วก็ session ของอเมริกาเนี่ย ผมมองว่าราคาเนี่ยอาจจะยังไม่เหวี่ยงเท่าไหร่ ก็สัญญาณยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรอย่อซื้อ ถ้าราคาลงมานะครับ แตะตรงนี้ก่อนตี 1นะครับ เปิดซื้อได้นะครับที่โซน 28040 นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไป take profit แค่ 50 บาทถึง 100 บาทก็คือปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ ก่อนตี 1ในกรณีที่ราคาผ่านช่วงตี 1ไปนะครับ แนะนำให้รอซื้ออีกทีหนึ่งแถวโซน 27650 นะครับ โซนตรงนี้ ถ้าราคาลงมาฟื้บลงมาตรงนี้นะครับ รอซื้อตรงนี้เลย 27650 อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนที่เทรดระยะสั้น ถ้าเป็นมุมมองระยะยาวรอย่อซื้อโซน 27410 นะครับ stop loss 27,000 แล้วก็ take profit 28220 ในฝั่งของ 99 รอเหมือนกันคือรอย่อซื้อนะครับ เล่นสั้นไปก่อน 29060 ถ้าได้กำไร 50 บาทถึง 100 บาทออกไปก่อน อย่าให้ลากจนไปถึงตอนตี 1 pending order เอาไว้นะครับ ถ้าราคาย่อลงมาจุดที่เข้าซื้ออีกทีหนึ่งคือ 28620 นะครับ โซนตรงนี้ อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนที่เทรด 99 นะครับ คราวนี้ภาพใหญ่นะครับ รอย่อซื้อ 28410 นะครับ โซนตรงนี้เลย stop loss 28170 แล้วก็ take profit 29230 นะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวม macro นะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นวันนี้ที่ผมนำมาให้กับนักลงทุนทุกท่าน แล้วก็แนวทางในการเล่น แล้วก็การเตรียมตัวนะครับสำหรับข่าวใหญ่สำหรับคืนนี้ตอนตี 1หวังว่าจะสามารถนำไปปรับใช้นะครับ เพื่อให้เกิดกำไรนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่าน ถ้ามีคำถามนะครับ สามารถ inbox มาได้เหมือนเดิมนะครับที่ NGG Trade ใน YouTube แล้วก็Facebook สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ